คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมา reaction นะครับผมตัวอย่างละครถึง 2 เรื่อง 2 รสด้วยกันนะครับเรื่องศัตรูสู่หัวใจนะครับผมกับเรื่องทางเสือผ่านครับทางช่องเนี่ยเขาได้ปล่อยตัวอย่างมาแล้วนะครับผมเป็น teaser ระบุไว้เลยว่า teaser Official Teaser นะครับหลายๆคนก็บอกว่าแบบนี้มันเรียกว่า teaser หรอแบบนี้มันต้องเรียกว่า preview หรือเรียกว่า spot promote เฉยๆนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ตัวอย่างซะเต็มทีหรอกนะครับผมมันเป็นแค่เหมือนมีการมาแนะนำละครเฉยๆนะฮะอย่างเรื่องศัตรูสู่หัวใจเนี่ยยังไม่มีการ fitting เลยนะครับผมเขาก็เอารูปเก่าๆของพระนางเนี่ยแล้วก็เอาเป็นคำเหมือนทำเป็น spot โฆษณาเนี่ยเอามาให้ทุกคนเนี่ยเหมือนเป็นการบิ้วไปในตัวลุ้นนะครับผมการที่แบบว่ารอถ่ายทำนะครับส่วนเรื่องทางเสือผ่านเนี่ยเริ่มถ่ายทำไปแล้วนะครับได้ประมาณคิวหนึ่งนะฮะแล้วก็มีการ fitting กันแล้วนะครับตัวใน teaser เนี่ยก็เลยจะเป็นภาพจากการ fitting นะฮะแล้วก็คล้ายๆกับศัตรูสู่หัวใจก็คือเหมือนเป็นการบิวแต่ว่าเรื่องทางเสือผ่านเนี่ยคือเราก็จะได้เห็นนักแสดงจริงๆแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวพระเอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันถึงในกรณีนี้นะครับเดี๋ยวขอไป reaction นะครับผมวิเคราะห์ในตัวอย่างนะครับผมของจากศัตรูสู่หัวใจก่อนละกันจริงๆไม่มีอะไรหรอกเป็นคำที่เขาบิวมาแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพูดวิเคราะห์ถึงเรื่องราวด้วยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเป็นช็อตต่อช็อตเลยนะครับผมช็อตแรกนะครับผมที่มาเขาบอกว่าเธอซ่อนความเจ็บปวดใต้มาดนางพญานะครับอันนี้เนี่ยน่าจะพูดถึงตัวนางเอกนั่นก็คือโสภิตานะครับที่รับบทโดยพี่อ้ำพัชราภานะครับเธอซ่อนความเจ็บปวดใต้ม่านนางพญาเนี่ยคือ character ของตัวนางเอกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่อยู่ภายนอกอยู่ต่อหน้าคนในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเธอจะดูแบบว่าเป็นคนที่น่าเกรงขามใครๆเนี่ยก็ต้องเกรงใจแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเสียใจที่น้องสาวเนี่ยฆ่าตัวตายนะครับเขาคือฆาตกรที่พรากหัวใจเธอไปเขาในที่นี้ก็คือเจดนะครับผมที่โสภิตาเนี่ยมองว่าเป็นฆาตกรที่พรากหัวใจเธอไปนั่นก็คือน้องสาวของเธอนะครับผมรินนั่นเองเขาว่าเจดเนี่ยเป็นคนทำให้น้องสาวของเธอตายนะครับก่อเกิดเรื่องราวความรักความแค้นและทั้งสองคนเนี่ยต้องมีเรื่องราวที่ต้องมาเจอกันมีเหตุผลเนี่ยที่ต้องมาเจอกันในเรื่องนะครับผมทำให้ก่อเกิดระหว่างความรักในความแค้นด้วยนะฮะและปมปริศนาที่ยากจะคลี่คลายนะครับปมปริศนานั่นก็คือรินนะครับน้องสาวของโสภิตาเนี่ยฆ่าตัวตายนั่นเองและโสภิตาเนี่ยก็มองว่าเจดเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้รินเนี่ยตายส่วนเจดเนี่ยก็มองว่าโสภิตาเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้รินเนี่ยตายเหมือนกันพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ต้องมาไขปริศนากันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องสาวของเขากับคนรักของเขาเนี่ยทำไมเนี่ยครับผมถึงฆ่าตัวตายเพราะอะไรและใช่เหตุผลที่เขาเนี่ยเข้าใจผิดกันหรือเปล่าพบกับพับกบพา นางเอกอันดับหนึ่งตลอดกาลพัชราภาชัยเชื้อนะครับผมแล้วก็มีรูปพี่อ้ำขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นรูปที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมคือเอามาให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าพระนางเนี่ยคือใครกับพระเอกสุดฮอตมิกทองระยะยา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 อีโคต้องมาแล้วก็เป็นรูปมิกทองระยะนะครับผมที่ถ่ายเอาไว้นั่นเองในละครโรแมนติกดราม่าที่ทุกคนรอคอยนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยนอกเหนือจากโรแมนติกดราม่าแล้วเนี่ยต้องเพิ่มสืบสวนสอบสวนแล้วก็บู๊แอคชั่นเข้าไปด้วยนะเพราะว่าพระเอก character ของพระเอกเนี่ยเขาเป็นนักกีฬายิงปืนที่ต้องผันตัวเนี่ยมาเป็นมือปืนนะครับผมแล้วก็ต้องมาสืบสวนกันว่าเฮ้ยทำไมรินเนี่ยถึงฆ่าตัวตายและใครเป็นสาเหตุเรื่องนี้เนี่ยผมว่าครบรสเลยนะฮะจากศัตรูสู่หัวใจนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพปกเรียกว่าปก Official ของทางช่องได้หรือเปล่าก็ถือว่าได้นะเพราะว่าไม่ใช่ fan art ที่ทำอ่ะอันนี้คือทางช่องเนี่ยปล่อยภาพนี้ออกมาเลยนะครับผมจากศัตรูสู่หัวใจก็เป็นอ่ะแค่นี้ผมว่าในวิดีโอเนี้ยตัวอย่างเนี่ยคือภาพปกอ่ะดูดีสุดละนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้คือการ reaction นะครับผม ก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ตัวอย่างหรอก ต้องบอกว่ามันเป็นโฆษณาเรื่องแนะนำละครมากกว่า อ่ะ ไปพูดถึงเรื่องทางเสือผ่านกันดีกว่านะครับผม ทางเสือผ่านก็เหมือนกัน ไม่ใช่ตัวอย่างหรือว่าไม่ใช่ teaser ที่เป็น teaser แบบจริงจัง ให้เราได้ดูแบบตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอะไรมากมาย เรียกว่าเป็นเบื้องหลังการ fitting ดีกว่านะครับผม ก็เราก็จะเห็นว่าพี่ออฟเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยปรับ look มีแบบว่าเฮ้ย มีหนวดมีเครา เคราเข้มเคราเขียวกันมาเลยนะครับผม ถือปืนนะครับ เรื่องนี้นะครับผมพี่ออฟชนะพลนะครับผมได้มาประกบคู่กับฮาน่าลิวิทนะครับ พี่ออฟเนี่ยรับบทเป็นการนะครับผม และฮาน่าเนี่ยรับบทเป็นวารีนะครับ อันนี้ในภาพ fitting เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยสู้กัน อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับผม คือการเนี่ยมีพี่น้องอีก2คนนะครับนั่นก็คือเกลียงแล้วก็ไก่นั่นเอง และมีพ่อชื่อก้องนะครับ ส่วนวารีนะครับที่รับบทโดยฮาน่ารีวิทเนี่ยในภาพยนตร์นะครับผมที่เคยสร้างเอาไว้ในปีพ.ศ. 2520 เนี่ยไม่มีตัวละครที่ชื่อวารีนะฮะดูจากตัวละครของผู้หญิงแล้วเนี่ยวารีเนี่ยไม่มีนะครับซึ่งถ้าวารีเนี่ยมาเป็นนางเอกเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบทหรือเปล่าเพราะว่านางเอกในเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับจะชื่ออังกาบครับแต่ว่าในเรื่องนี้มีอังกาบนะแต่ว่าฮาน่าเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นอังกาบนะครับแต่ว่าในภาพยนตร์เนี่ยนางเอกคืออังกาบที่เป็นลูกสาวของเศรษฐีบุญทองนะครับซึ่งอังกาบเนี่ยจะมีความแค้นต่อเสือหานที่เป็นคนฆ่าเศรษฐีบุญทองนั่นเองไม่รู้ว่าเขาจะให้วารีเนี่ยที่รับบทโดยฮาน่าเนี่ยจะมาเป็นตัวละครเดียวกับอังกาบแต่ว่าเปลี่ยนอังกาบเนี่ยเปลี่ยนชื่อเฉยๆหรือเปล่าไปเป็นแบบว่าตัวรองเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงอังกาบแล้วกันเพราะว่าอังกาบเนี่ยจะเป็นคู่ที่3ส่วนคู่ที่2นะครับผมนั่นก็คือน้องชายคนที่2ของการนั่นก็คือเกลียงนะครับที่รับบทโดยบอมพงศกรนะครับซึ่งเกลียงเนี่ยจะมาคู่กับสารพีนะครับผม character ของสารพีเนี่ยน่าจะเป็นตัวพยาบาลรับบทโดยแซมมี่ปรานิชดานะครับใน เรื่องย่อของภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้พูดถึงตัวละครของสารพีไว้เลยไม่แน่ใจว่าในเวอร์ชันเก่าที่เป็นสร้างเป็นภาพยนตร์เนี่ยมีหรือเปล่านะสารพีแต่ว่าทั้ง3คนเนี่ยน่าจะมีคู่แต่ว่าในเรื่องย่อเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงไว้นะครับที่ผมเคยอ่านให้ฟังนะไปพูดถึงคู่ต่อไปกันนะครับคู่ต่อไปนะครับผมนั่นคือไรนะครับน้องชายคนที่3น้องชายคนที่3น้องชายคนเล็กนั่นเองรับบทโดยบิวณัฐพลนะครับบิวณัฐพลเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวจากโหนธนากรนะครับตอนแรกเนี่ยเป็นโหนธนากรแล้วตอนนี้นะครับผมเป็นบิวณัฐพลนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยโหนธนากรเนี่ยมารับบทเป็นเกรียงนะครับและบอมพงศกรเนี่ยคือรับบทเป็นไก่น้องคนสุดท้องคือพอเอาบิวเข้ามาเนี่ยก็เลยเลื่อนบอมเนี่ยขึ้นไปเป็นพี่คนรองแล้วก็บิวก็คือแบบบิวเนี่ยดูเด็กกว่านะครับผมตาม character ของตัวเลยบิวก็เลยมารับบทเป็นไก่นั่นเองซึ่งมาคู่กับอังกาบนี่ไงตัวละครอังกาบมาแล้วนะครับอังกาบเนี่ยรับบทโดยเกรซบุษรินนะครับที่ผมบอกไว้ว่าในเรื่องย่อของภาพยนตร์นะฮะคือตัวของนางเอกอ่ะที่เป็นลูกของเศรษฐีบุญทองในภาพยนตร์เนี่ยชื่ออังกาบแต่ว่าในละครเนี่ยซึ่งฮาน่าเนี่ยเป็นนางเอกแต่ฮาน่าเนี่ยคือวารีไม่ใช่อังกาบอังกาบกลายมาเป็นคู่ที่3แต่ว่าในภาพยนตร์นะครับผมจะมีตัวของเพื่อนอังกาบนะครับผมมาช่วยกันแก้แค้นเสือหาญนะครับนั่นก็คือเกตนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนตัวละครหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผมอาจจะแบบว่าเปลี่ยนให้วารีเป็นลูกสาวของเศรษฐีบุญทองซึ่งมีความแค้นกับเสือหาญแทนตัวละครแทนชื่ออังกาบแต่เปลี่ยนชื่ออังกาบเนี่ยไปเป็นคู่ที่3หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอังกาบยังคง character เดิมคือเป็นลูกของเศรษฐีบุญทองอยู่แต่ว่าวารีคือตัวละครตัวใหม่ที่โผล่เข้ามาอันนี้ต้องรอแล้วแหละต้องรอลุ้นแล้วแหละว่าเรื่องย่อเนี่ยของทางละครเนี่ยจะปล่อยมายังไงซึ่งเราจะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงพล็อตเรื่องเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนแปลงไปก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีอะไรนะครับก็ขอให้แบบว่าให้มันบู๊มันก็พอจะเปลี่ยนแค่ชื่อก็โอเคนะฮะจะเปลี่ยนบทละครอะไรก็แล้วแต่เพราะภาคเก่าผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับซึ่งตามหลักความน่าจะเป็นนะครับผมในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์เนี่ยอังกาบนะครับเขาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเขานั่นก็คือเกตนะครับให้มาช่วยแก้แค้นเสือที่ฆ่าเศรษฐีบุญทองพ่อของอังกาบนะครับคือมีความแค้นอยู่แล้วก็การเกรียงไกรเนี่ยพี่น้องทั้ง3คนเนี่ยตามล่าเสือหาญอยู่เหมือนกันเพราะว่าเสือหาญเนี่ยฆ่าพ่อของเขาเหมือนกันนะครับคือทุกคนเนี่ยมีความแค้นกับเสือหาญคนเดียวเลยนะฮะซึ่งในการ fitting เนี่ยเราก็จะเห็นเสือหาญใส่หน้ากากอยู่แต่ว่าภายใต้หน้ากากเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยนึกไม่ออกเลยว่าเป็นใครพวกคุณเนี่ยคิดว่าใครสำหรับผมเนี่ยคลับคล้ายคลับคานะอันนี้เราจะดูเหมือนอินทรีแดงแบบว่าใส่หน้ากากอะไรเงี้ยผมว่าเสือหาญนี่ต้องปิดบังโฉมหน้าของตัวเองแต่มองแล้วผมคิดว่าเหมือนพี่อานัทราพานิชอ่ะเพราะว่าละครของป๋าสั่งย่าสอนที่กำลัง on air อยู่นั่นก็คือเรื่องรอยอาฆาตนะครับซึ่งพี่อานัทเนี่ยเล่นอยู่ณปัจจุบันแล้วปกติเนี่ยค่ายนี้เนี่ยก็หยิบพี่อานัทเนี่ยมาเล่นบ่อยแล้วนะฮะเรื่องนี้เนี่ยพี่อานัทเนี่ยจะมาเล่นบู๊หรือเปล่าคุณว่าใช่พี่อานัทหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะใช่นะหรือแค่คล้ายหรือไม่ใช่คือปิดแค่นี้ผม มองไม่ค่อยออกเลยเอาจริงๆผมเข้าใจตัวละครผมเข้าใจแล้วว่าในหนังอ่ะเฮ้ยทำไมใส่แค่หน้ากากทำไมจำไม่ได้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ยเหมือนแบบถ้าเราไม่รู้จักเขามาก่อนอ่ะบางทีเราก็จำไม่ได้นะแต่ถ้าเราเคยเห็นเขามาก่อนอะไรเงี้ยมันคลับคล้ายคลับคลาอ่ะถ้าพวกคุณคิดว่าไม่ใช่หรือว่าพวกคุณรู้ว่าเขาคือใครก็เม้นช่วยบอกผมหน่อยละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ข้อความแห่งการบิ้วกันเมื่อถูกบีบจนจนตรอกจากแมวสิ้นลายจึงกลายเป็นเสือซ่อนเล็บแผ่นดินห้วยเสือร้องกำลังลุกเป็นไฟอีกครั้งในทางเสือผ่านนะครับเขาบอกว่าเมื่อถูกบีบให้จนตรอกนะครับจากแมวสิ้นลายจึงกลายเป็นเสือซ่อนเล็บนะครับแผ่นดินห้วยเสือร้องกำลังลุกเป็นไฟนั่นก็คือถูกบีบจนจนตรอกนั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในเรื่องนะครับผมพระเอกการเกรียงไกรเนี่ยถูกเสือหาญนะครับผมไปฆ่าพ่อนะฮะเป็นการแก้แค้นเพราะว่าเกียงกับไกรเนี่ยไปรู้ความลับของเสือหาญนะครับเสือหาญเนี่ยก็เลยตามฆ่าเกียงกับไกรน้องคนที่2กับน้องคนเล็กนะครับแต่ว่าพอส่งลูกน้องเนี่ยไปฆ่าทั้งคู่เนี่ยกลับไปเจอกับการนะครับแล้วการเนี่ยฆ่าลูกน้องของเสือหาญเนี่ยตายเกลี้ยงเสือหาญเนี่ยก็เลยลอบเข้าไปฆ่าพ่อนะฮะของการเกรียงไกรทำให้ทั้ง3คนเนี่ยเกิดความแค้นอยู่ขึ้นมานะครับคือฆ่าทั้งที่พ่อเขาเนี่ยยังนอนป่วยอยู่เลยนะโหดร้ายมากๆนะครับส่วนตัวนางเอกนะครับผมซึ่งในภาพยนตร์นั่นก็คืออังกาบแต่ในเวอร์ชันละครเนี่ยก็คือวารีนะฮะเสือหาญเนี่ยร่วมมือกับเศรษฐีบุญทองนะครับผมเกี่ยวกับการเก็บสมบัติที่ปล้นมาได้นะฮะเกี่ยวกับเก็บพวกเงินพวกทองที่ปล้นมาเนี่ยแล้วเสือหาญเนี่ยก็ฆ่าเศรษฐีบุญทองเพราะว่าตอนหลังเนี่ยเศรษฐีบุญทองเนี่ยจะหักหลังเสือหาญนะครับทำให้อังกาบเนี่ยมีความแค้นต่อเสือหาญโดยขอให้เกตเนี่ยมาร่วมมือด้วยแต่ในละครเนี่ยผมคิดว่าวารีเนี่ยน่าจะเป็นคนขอให้อังกาบเนี่ยมาร่วมมือด้วยเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อนะน่าจะเปลี่ยนชื่อแค่ตัวละครเฉยๆส่วน character ของนางเอกน่าจะเป็น character ที่เป็นลูกสาวของเศรษฐีบุญทองอยู่นะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ตัวอย่าง reaction แล้วก็ spoil ไปในตัวคือรวมกันเลยดีกว่านะฮะเป็นอะไรที่น่าดูทั้ง2เรื่อง2รสนะครับผมเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าสืบสวนจากศัตรูสู่หัวใจนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือบู๊แก้แค้นล้างผลาญนะครับผมเสือทางเสือผ่านนะครับรอลุ้นค่ายป่าสั่งย่าสอนนะครับต้องบอกว่าต้นปีเนี่ยประสบผลความสำเร็จนะครับผมจากเรื่องสารวัตรใหญ่เรตติ้งนี่นำอันดับหนึ่งเลยตอนแรกนะครับก่อนที่จะมาแพ้กับผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์และอีก2เรื่องเนี่ยที่ปล่อยมาติดๆกันเลยนะครับผมประสบความล้มเหลวฮะต้องบอกเลยว่าล้มเหลวกับเรื่องเรตติ้งมากๆเรื่องพายพิฆาตกับเรื่องรอยอาฆาตเนี่ยที่กำลัง on air อยู่ซึ่งเรตติ้งเนี่ยแตะไม่ถึง5สักทีอยู่ที่4อยู่ที่4อยู่นั่นแหละแถมพายพิฆาตเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางวันยังมี3ด้วยนะครับซึ่งถือว่าต่ำและพายพิฆาตเนี่ยก็ถูกทางช่องเนี่ยตัดจบไปเลยนะฮะส่วนเรื่องรอยอาฆาตเนี่ยก็เรตติ้งเนี่ยต่ำสุดในของทุกเรื่องเลยเรตติ้งเนี่ย4กว่าแพ้ละครเย็นด้วยซ้ำนะครับเลยทำให้เห็นว่า ปีนี้นะครับป๋าสั่งย่าสอนมีละครถึง3เรื่องด้วยกันแต่ประสบผลสำเร็จแค่1เรื่องทางเสือผ่านเนี่ยเป็นละครที่เพิ่งเปิดกล้องใหม่ปีหน้าถือว่าเป็นละครที่จะพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยป๋าสั่งย่าสอนเนี่ยจะทำละครที่เรตติ้งเนี่ยพุ่งอย่างสารวัตรใหญ่ได้หรือเปล่าอันนี้เราต้องมาลุ้นกันถ้าสมมุติว่าทำไม่ได้เนี่ยเขาจะต้องกดดันกับการทำละครเรื่องต่อไปหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นการพิจารณานะฮะเราก็ต้องมาลุ้นให้ว่าเฮ้ยให้เขาเนี่ยค่อยๆทำก็ได้ปานีตหน่อยตัดต่อมุมกล้องอะไรเงี้ยขอให้มันแบบว่าดีเหมือนสารวัตรใหญ่ที่ใช้เวลาเป็นปีๆในการตัดต่อในการแบบว่าวางเนื้อเรื่องนะผมว่าเรื่องสารวัตรใหญ่เป็นละครบู๊ที่ผมชอบเหมือนกันชอบมากๆเลยนะเพราะว่ามันดูแล้วรู้สึกว่ามันตีแผ่ความจริงอ่ะมันก็เลยแบบว่าทำได้ออกมาดีนะครับก็ขอให้เรื่องทางเสือผ่านเนี่ยออกมาดีแล้วกันนะครับส่วนเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจเนี่ยยังไงก็เปี้ยงปังอยู่แล้วเพราะว่านางเอกตัวแม่ของทางช่อง7สีนะครับมาเล่นนะฮะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมมาพูดถึงตัวอย่างที่เขาเพิ่งปล่อยมาซึ่งไม่ใช่ตัวอย่างซะทีเดียวหรอกนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป